การถึงแก่มรณภาพของหลวงพ่อมั่น หรือหลวงพ่อพระครูสุจิตกิจจานุกูลนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจอาลัยยิ่งให้เกิดขึ้นแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ทราบข่าว ได้พร้อมใจกัน บำเพ็ญกุศลถวายด้วยความเคารพศรัทธาและด้วยความอาลัยยิ่ง ดังกระผมจะขออนุญาตน้อมถวายความอาลัยดังนี้ สุจิตโตคือจิตดีมีความหมาย หลวงพ่อมั่นเกียรติกำจายห้วยจระเข้ สาธุชนกราบได้ไม่ลังเลณวัดห้วยจระเข้มีพระดี นามเดิมท่านเฉลียวแขวงอินหนอ ก่อนหลวงพ่อจะมาอยู่ที่นี่ ถิ่นกำเนิดเมืองกาญจนบุรีกิจมากมีใจดีด้วยอำนวยพร คือพระครูสุจิตกิจจานุกูล บุญเพิ่มพูนสมสง่าบุญญานุสรณ์ นครปฐมต้องโศกาสุดอาวรณ์ หลวงพ่อต้องลาก่อนด้วยโรคภัย ฝากวัดห้วยจระเข้ให้สืบสาน ให้แรงใจทุกงานสมภารใหม่ ตามรอยธรรมหลวงพ่อ สืบต่อไป น้อมถวายความอาลัย ด้วยศรัทธา เพื่อเป็นการน้อมขอขมาอโหสิกรรม แด่หลวงพ่อพระครูสุจิตกิจจานุกูลหรือหลวงพ่อมั่นอดีตเจ้าวัดวัดห้วยจระเข้ขอเชิญสาธุชนทุกท่านผู้มาพรั่งพร้อมบริเวณด้านหน้าเมรุชั่วคราวแห่งนี้ได้ สงบกายสงบใจน้อมถวายความอาลัยด้วยอาการสงบเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเชิญครับ กรรมอันใดที่ เราทั้งหลายซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ในหลวงพ่อพระครูสุจิตกิจจานุกูลได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อหลวงพ่อ ขอให้กรรมทั้งหลายนั้น เป็นอโหสิกรรม บัดนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญยิ่งของพิธีการแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญ รองยงยุทธสวนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ ได้ ทอดผ้าไตร บังสุกุลซึ่งเป็นผ้าไตรประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปขอเรียนเชิญครับ และโอกาสนี้ได้รับเมตตาอย่างยิ่ง จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมโมลีเจ้าวาดวัดปากน้ำ เจ้าคณะภาคห้า รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมเมตตาเป็นประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิตจะได้พิจารณาสังขารชักผ้าบังสุกุลของท่านประธานในพิธี ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ